สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ Character กันอีกหน่อยนะครับ อย่างที่เรารู้แล้วว่าไอ้ Character เนี่ยมันเป็นชนิด type ก็เป็น char แบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้น ผมก็จะให้มัน char ch เท่ากับอย่างสมมติว่าเป็น หกสิบห้า ก็จะเป็น a ใช่ไหมแล้วก็ char แล้วก็ให้เป็น cout ออกไป แล้วก็ ch แบบนี้ ผมอะไรมันซะ ผมจะลองกดรันดู มันก็จะพิมพ์ A ให้เรา แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่ ทำได้ง่ายๆแล้วแทนที่จะเป็น หกสิบห้า ใช่ไหมเราอย่างเราจำเลขไม่ได้เราก็ใช้ single quote นะครับ ก็จะเป็น A แบบนี้ การทำแบบนี้จะดีกว่าทำแบบตอนแรก เพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าคุณทำแบบนี้ ไอโปรแกรมนี้มันก็จะรันในเครื่องที่แบบไม่ได้ใช้ ASCII value อย่างสมมติว่าเป็น ไอ บี เอ็ม mainframe นะครับ มันก็จะ print A ให้เรา แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณทำเป็น หกสิบห้า แบบนี้ ถ้าคุณทำเป็น หกสิบห้า เนี้ย คุณรันเครื่องคุณคุณได้ A แต่ว่าถ้าคุณไปรันในเครื่องของ ไอ บี เอ็ม เงี้ยที่ใช้ เอฟ สิบเอ็ด code อ่าตรงนั้นคุณก็จะไม่ได้ A ใช่ไหมครับ คือการประกาศแบบนี้ก็ถ้าเป็น character นะครับ ก็ให้ประกาศอยู่ในแค่ single quote single quote นี้ อันนี้เรียกว่า single quote นะครับ single quote ถ้า double quote เขาก็จะเรียกว่าแบบนี้ อ่า อันนี้คือ double quote ก็มี สอง อัน เป็นคู่แบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีบางตัวที่คุณไม่สามารถจะพิมพ์ในนี้ได้ตรงๆเลยครับ อย่างสมมุติว่า อ่า อ่าอย่างสมมติว่าคุณจะขึ้นบรรทัดใหม่อย่างนี้นะ cout อย่างสมมติว่าคุณจะขึ้นบรรทัดใหม่ คุณก็เป็น slash n แบบนี้นะครับ ก็คือ new line new line ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่ cout slash n แบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดู แล้วจากนั้น cout c แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ ผมจะลบตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ อย่างสมมติว่าคุณ คุณ ถ้าคุณอยากพิมพ์ อ่า single quote หรือว่า double quote เนี่ย คุณจะต้องทำยังไง แบบนี้นะครับ สมมติว่า cout cout แบบนี้นะครับ ไอแบบเนี้ย ถ้าคุณจะทำเป็น ถ้าคุณ ถ้าคุณจะพิมพ์แบบ single quote แบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดู ผมกด เอฟ หก เห็นไหมมันก็เริ่มบอกว่า empty character มัน มัน มันหมายความว่าอย่างนี้ไง อ่า อย่าง อย่างสมมุติว่า อย่างเงี้ย คุณ คุณต้องการให้พิมพ์แค่ single quote ออกทางหน้า หน้าจอเนี่ย คุณก็จะต้องใช้ escape sequence โดยการที่พิมพ์ backslash แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ อ่าหนึ่งตัวแบบนี้ครับ ผมก็จะลองรันดู นี่ครับ คุณก็จะได้ตรงนี้หนึ่งตัว อ่าอย่าง อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ ผมจะลองรันดู เอฟ หก นะคุณก็จะได้ double quote ครับผมในวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม